ช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อ้อมอยู่กับฮีโร่ในดวงใจของพวกเรานะคะพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แต่วันนี้พี่ไทยไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะมากับคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์ด้วยสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ผัด
ค่
ะ
ไทยครับสวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> พี่ไทยเพิ่งลงเครื่องมาเลยเหรอคะ
ครับ
ไปเห็นว่าไปช่วยพี่น้องชาวใต้เป็นยังไงบ้าง
ก็สถานการณ์ตอนแรกที่คิดว่าจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปตั้งแต่ไปช่วยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเข้าไปที่นพิตำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอำเภอนพิตำไปพรหมคีรี
อ
แล้วก็ขึ้น
โ
ืม
ไปกุชิง
ห
โอ้โหค่ะ
กรุงชิง
กรุง
ที่
ค่ะ
ชิง
ว่าที่สะพานขาดลงไปแล้ว
จ้า
อ๋ออ๋อ
ฟอร์จูเนอร์ตกลงไปแล้วมีผู้เสียชีวิตคนหนึ่ง
โอ้ อ
ค่ะ
อ่า
ืม
นั่นนะครับไปแล้วทางมันไปไม่ได้มันไปลำบากมากมันต้องอ้อมอ้อมขึ้นเขา
ค่ะ
มันขาดหมดเลยใช่ไหมพี่
แค่ช่วงระยะเวลาประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ย
ค่ะ
สะพานขาดไปไม่ได้
อ่า
ต้องไปอ้อม
ต้องใช้สถานที่อ้อมไปสองชั่วโมง
โอ้
<laughs> ถึงจะไปหูตรงข้าม
โห
ตรงนั้น
ไปตรงนู้นได้ขึ้นจะ
โอ้โหไม่ได้
ได้
ไปช่วย
ง่ายๆเลยทีเดียว
ใช่ถึงเอาไปช่วยชาวบ้านได้
โอ้พี่
ค่ะแล้วสถานการณ์ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงไหมคะ
ตอนนี้ครับก็มีหลายอำเภอนะครับในในในจังหวัด ภาคใต้นะครับไม่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอพุนพินเมื่อคืนนี้มาจากอำเภอพุนพิน
ค่ะ ค่ะ อ
เป็นยังไง
นะครับ
ืม
บ้างคะ
อำเภอพุนพินก็น้ำขึ้นน้ำรับน้ำจาก นครศรีธรรมราชนะครับ
นคร เข้าสุราษฎร์เหรอคะ
นครศรีธรรมราชมารับน้ำจากตรังมานะ
อ๋
ค่ะโอ้โห
ครับจังหวัดตรัง
อ
รับเลยอืม
ใช่ครับก็ ก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชสองวันอยู่ตรังหนึ่งคืนแล้วก็มาสุราษฎร์ธานี
ค่ะ อืม
นะครับจริงๆแล้วคิด
อืมต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลย
ใช่ใช่
ขอบคุณ
นะที่
ใช่ขอบ
ครับ
ทำแทนคนไทยนะ
ใช
อ๋อครับ
คะ
่นะคะ
คือเมื่อวานนี้มันหนักเพราะว่าเราต้องไปเอาผู้ป่วยติดเตียงจากบ้านที่น้ำเริ่มปิ่มปิ่มฝาเขาเรียกว่าพื้นบ้านแล้วอะปึ๊บปึ๊บ
ค่ะ
ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บแล้วหน้าคนป่วย
ระดับน้ำขนาดไหนคะที่พุนพินเนี่ย
โอ้โหมิดศีรษะเลยครับประมาณ
โอ้โห
สองถึงสาม เมตรนะครับ
เลยเรา
ตามตาม
อืม
อะเลย
ริมน้ำที่ก็อยู่
แล้วก็ไม่ได้
ตัวเรา
เมตร
ไม่ได้สามารถที่จะนำผู้ป่วยติดเตียงออกมาได้ง่ายๆด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่เขาต้องเอาเรือไปเทียบกับบางทีเทียบกับบันไดบ้านเทียบกับ
ค่ะ
อืม
หน้าต่างแล้วอุ้มผู้ป่วยนี้ออกมาแล้วก็
อืม
ค่ะ
เข้าไปใส่มามาที่เรือแล้วก็เอามาส่งที่แล้วแต่ว่าสมมุติว่าเขามีความดันอะไรขึ้นต่างๆก็ต้องเรียกรถพยาบาลจากพื้นที่มา
อืม ค่ะ มาแต่
โรค
รับ
รอ
เฉพาะของเขา
อ๋อ
ใช่ครับ
อีก เหนื่อยไหมคะ
โอ้โห
เหนื่อยแต่มันก็มีความสุขนะครับ
เห
ดังนั้น
เหนื่อยมันก็ได้
รอ
พี่ไทยเลยต้องแบบว่าดูแลตัวเองให้ร่างกายแข็งแรงตลอดใช่ไหมคะแต่ต้องถามต่อว่าแล้วไปเจอกับคุณอาแสงได้ยังไงล่ะคะ
ช่วยเหลือ ถูกต้องครับ ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมครับที่นั่งอยู่ข้างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะขอสักเพลง
ค่ะ
คุณอาแสงสวัสดีครับ
ได้ไหมคะ
สวัสดีครับโอ้
เพลงที่เพลงที่ดัง
เจ้านายผมครับ
ค่ะ
ที่สุดในยุคนั้นคือเพลงอะไรครับ
ยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็คือเพลงแห่ขันหมากและ
อ่ะ
ค่ะ
เพลงหิ้วกระเป๋า
เอาอะไรที่แบบคนร้องร้องได้มากที่สุด
ค่ะ
ก็มีหิ้วกระเป๋าแล้วครับ
อ่ะร้องสัก
สักนิด
ครับ
ค่ะ
เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
นานานาตับ
โอ้โห
ลาละนา
ไป
อ่ะ
บ้าน
เอ
ฮึ
เก่าซัม
ฮึ
อ
เดย์ที่เรา
ฮึ
เกิดมา
นั่นนะแต่มีหยอด
อ่า
กุศลไม่พอ
แหม
ขอขอไป
ขอไป
ขอไปตาย
ตาย
ตายดาบหน้
ดาบนา
ครับ
อ่
านี่
มันเป็นเนื้อเพลงครับ
า
แล้วก็น้องใส่เสื้อล
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเพลงนี้ด้วยเหรอคะ
าย ใช้ลายจริง
ครับ จริงหนอ
จริงนะโช
หนอโฉมยง
โฉมยง
เอาทำไมร้องกันได้อยู่สามคนล่ะคะ
จะมุก
น้อง
ไม่ทันใช่ไหมครับ
คุณพ่อคุณหลอพันอยู่ค่ะคุณพ่อร้องให้ฟังอยู่
คุณอา
แหมเพลง
โอ้โหเสียงยังดีอยู่เลยอ่ะ
นี่เพลงยุคไหนก็จมูกน้องนางก็โด
นางก็โด่ง่นี่ครับ
ง
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เอา
สองพันยี่สิบสองยังไม่เกิด
ยังไม่เกิด
ติด ติดอืมคิ้วโค้งเหมือนขบลูกเคี้ยวแห
โอ้โห
นี่แสดงว่าเกิดแล้ว
มเกิดแล้ว
โอ้โหเสียงยังดีอยู่เลยนะคะแล้วทั้งคู่ก็ยังดูแข็งแรงอยู่เลย
ครับ
ครับผม
นะคะเอาไปเจอกันได้ยังไงตกลงคะ
ไปเจอตอนช่วงโควิดนะครับโควิดใหม่ๆเลยไปเดินแจกเงินตามชุมชนต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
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 แล้วก็มาบ้านหลังหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ก็ถามว่าลุงอยู่กี่คน
ครับ
จ้า
ลุงอยู่คนเดียว
ตอนตอนนั้นผมก็คงจะผอมแล้วก็ดำ
ค่ะ
ป่วยไหมคะ
ป่วยก็
ใส่แมส
อ๋อในในในภาพนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็
ใส่แมสใช่เนี่ย
ครับก็เนี่ยครับผม
อ๋อนี่ไงนี่
อ๋
ดูดิครับ
ไงนี่ไง
ป่วย
อ
ดูในภาพก็รู้
ครับ
ค่ะ
ไม่สบาย
ค่ะ
ไม่สบายเลยนะครับตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นเป็นอะไรคะตอนนั้น
ครับก็มาเจอ
ก็คือมันก็เป็นโรคตาตามองไม่เห็นข้างขวา
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรคเบาหวาน
อ
อ
อะไรต่ออะไรเงี้ยแหละ
ืม
ื
ครับ
เบา
ม
โรคชุดโรค
หวานความดันมา
เออ
ชุด
มาครบ
ครับผมมาครบเลย
หล่อ หล่อเลือกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
พอดี <laughs> พอดีท่านเจ้านายผมทั้งสองคน
ค่ะ
จะเดินผ่านบ้านผมอยู่แล้วผมก็ห้อยหน้าบ้านที่มันเห็นในภาพเนี่ยครับ ก็เลย หวัดดีเขาแล้วก็หวัดดีครับจำผมได้ไหมบอกงี้
อืม
บอกไทยอะถอดเม็ดออกสิเขาว่างี้
ถอดก่อนนะว่างี้
อ่าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ผมก็เลยถอดออกอ้าว น้องใส่เสื้อลายเจ้านายคนนี้น้องก่อน
โอ้โหจำได้แม่น
จำได้
แสงสุรีรุ่งโรจน์
เลยค่ะ
พี่
ก็
ค่ะ
จำได้เลยอ่ะ
จำได้
จำได้แล้วก็เลยร้องเพลงเลยร้องเพลงกันทุกคนในที่ที่ไปหาเขาแล้วก็เข้าไป
ครับ ที่ไปนะครับ
โ
ในบ้าน
อ๋อ
ห
เขาไปดู
เข้าไปในบ้านแล้วเจอสภาพเขาก็
อ๋อเห็น
ก็ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสมัยหนึ่งเขาเป็นผู้ที่สร้างความสุขให้คนไทย
ค่ะ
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 นะครับร้องเพลงเราทุกคนเนี่ยพอเปิดเพลงแสงสุรีเนี่ยจะร้องกันได้นะ
อืม
ใช่
วัยเรานะ
วัยเรา
ค่ะ
อ่าครับผมเขาก็เอ้
ใช่ค่ะ
อืม
ยทำไมมีสภาพอยู่แบบนี้จริงๆ
ค่ะ
ครับทำไมพี่ไม่อยู่อย่างนี้
แล้วเขาเป็นนักร้องที่ดัง
ทำไมพี่มาอยู่อย่างนี้
คือ คือผมอยู่มานานแล้วตั้งแต่บ้านหลังนี้ยังไม่ผุพังอยู่จนผุพังจน
ค่ะ อ๋อ
เจ้านายสองคนไปเห็น
ค่ะ
โอ้พี่อยู่ได้ยังไงเนี่ย ท่านก็เลยบอกเฮ้ยสร้างใหม่ไปเลย
ค่ะ
รื้อไม่ไหวหรอก
โอ
อืม
สร้าง้ให้เป็นหลังหนึ่งเลย
เป็นหลังหนึ่ง
อ๋อนอกจาก
หลังใหม่ให้
คะ
ไปสร้างให้แล้วนี่เห็นว่าเอาถั่งเช่าไปให้ด้วยเหรอคะ
ครับ
อันนี้เจอตอนแรกไงเจอตอนแรกที่เราไปช่วงโควิดก็อยากให้คุณอาแสงสุรีเนี่ยเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าคุณอาก่อนที่จะไปมอบเงินให้ส่วนหนึ่งแล้วนะก่อนที่จะไป
อืม
มอบถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีให้
ครับ
อืม
ให้บอกว่าให้ทานทุกวัน
ค่ะ
ครับ
ให้อยากให้สุขภาพกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ
อ
ไปืดูแลคนอื่นก็ต้อง
ม
ค่ะ
ดูแลใส่ใจตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็บอกคุณอาว่าคุณอาครับ อาหารเสริมเสริมอาหารนี้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนี้ไม่ใช่ว่าทานไปแล้วคุณอาไม่ทำอะไรเลยนะมันไม่ได้แบบว่ามาช่วยให้คุณอาแข็งแรงเป็นซูเปอร์แมนอะไรไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณอาคือต้องมีนี่คือการ
ออกกำลังกายครับท่านก็เลยบอกผมก็เลยออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อ่าแล้วแล้วก็
คือเดินเดินเอา
รับประทานอาหาร
ค่ะ
ตอนนั้นป่วยด้วยครับ
พักอ่ารับประทานอาหาร
ครับ
นะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
อืม
สามอย่างนี้คุณอาต้องต้องปฏิบัติแล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
ค่ะ โอ้แล้วพอค่ะ
แต่ถั่งเช่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยให้เราได้หลับดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นครับ
เพราะว่าเขา
ค่ะแล้วเป็นยังไง
ดีขึ้น
บอกว่าคนที่หลับไม่ดีเนี่ย
อืม
โอ้ผม
มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ทำลายสุขภาพ
ใช
ค่ะ
ครั่บทำให้สุขภาพ
ทั้งดำทั้งตอบมาแล้วครับ
ค่ะ
ทั้งดำทั้งตอบ
ทีนี้ท่านให้มาแล้วผมก็ทานตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้แหละครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์หลังจากทานค่ะ
คือผลลัพธ์ผมผมส่วนตัวผมนะครับผลลัพธ์ผลลัพธ์ของผมนั้นคือก็ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก่อนนอนทุกวันและผมทำให้ผมหลับสบาย
อ
นี่ไง
หลับนานหลับลึก
ื ม
คือหลับสบายจริงๆนั่นแหละครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่บอกกันแทบ ไม่ถูกอะนะครับก็
ค่ะ
ส่วนผลลัพธ์ของผมก็อย่างที่ผมบอกไปนี่แหละครับตื่นมาก็พอทานไปแล้วนะ
ค่ะ
กระปี้กระเป๋านะครับ
สดชื่นแข็ง
อ๋อ
สบาย
แรง
มีแรงเนาะ
สดชื่นแข็งแรง
อ่า
มี
อืม
ทานอาหารได้
แรง
ครับ
เขา
ค่ะ
ผม
เรียกว่าเจริญอาหาร
อืม
อย่าง คาดไม่ถึงเลย
ครับผม
โอ้โฮนะคะ
พี่ไทยตัวนี้ดียังไงคะ
อา
ตัวนี้ดียังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือก่อนที่เราจะรับประทานอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับเราต้องดูว่าเขามีอะไรการันตีให้เราที่เราทานไปแล้วไม่เป็น
ค่ะ
อันตรายกับร่างกายของเราเพราะเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทานทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเราจะเลือกดูเลยนะครับตั้งแต่โรงงานผลิตนะครับโรงงานผลิตเขาได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับแล้วก็
ค่ะ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า
ค่ะ
นะครับผมแล้วสารสกัดสารสกัดถั่งเช่านี้เป็นออร์แกนิกนะครับเป็นออร์แก
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นิกด้วยนะครับได้รับการรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า
อืม
ยู เอส ดี เอ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมุสลิมรับประทานได้อย่างมั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัลสินค้าขายดีนะครับจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้านะ
โอ้
ค่ะ
ครับผม
เหรอคะ
และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบ นะครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวสันต์ด้วยนะครับ
อ
อ
แล้ว
ืม
ืม
ก็ล่าสุดไปรับมาเพิ่มอีกสองรางวัลนะครับนั่นคือรางวัล Top Brand Awards นะครับปี สองพันยี่สิบ แล้วก็
ค่ะ
อาเซียน Top Quality Awards สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ
โอ้โหได้อีกสองรางวัลเหรอคะ
โอ้โฮ
โอ้โหเยอะแยะมากมาย
นี่ขายได้กี่ล้านกี่กล่องแล้วคะเนี่ย โอ้โห
ปีหน้าน่าจะฉลองสิบล้านกล่องฮะ
โอ้โฮ
เป็นไปได้นะพี่เป็นไปได
ครับผมเป็นไปเป็นไป้ได้
ค่ะ
เป็นไปได
ครับ
ค่ะ
้
วันนี้ก็เลยเอาโปรโมชั่นพิเศษมาฝากน้องอ้อม
ยังขายยังไงคะจะสั่งเลยค่ะไปแจกปีใหม่ค่ะ
ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ให้แม่ให้แม่
ใช่ค่ะ
อืม
ให้เธอด้วย
<laughs> เหมาะเลยใช่ไหมคะ
<laughs> อยากให้เธอทานด้วย
ค่ะ
นะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราวันนี้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ยังไงคะ
ค่ะ
สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี หนึ่งชุดนะครับ คุณรับไปเลยนะครับสิบกล่อง
โอ้ ยพี่ไทยสิบแล้วเหรอ
สิบแล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไง
ฉลอง ฉลองสิบล้านกล่องที่กำลังจะมาถึง
ครับผม
ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทครับผมสิบกล่องนะฮะสิบกล่อง
ค่ะ
หนึ่งพัน
สิบกล่อง
ใช่ครับ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
บาทนะครับแต่พิเศษครับสั่งซื้อสองชุดนะครับคุณจะได้รับเพิ่มนะก็คือกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีกสิบถุงรวมห้าสิบ
ค่ะ
ซอง
โอ้โห
โอ้โหเยอะ
ห้าสิบ ซองนะครับ
มากจุกจุก
จำกัดสิทธิ์ในการสั่งซื้อคนละไม่เกินสองชุดนะครับแต่
ค่ะ
อ้าวเหรอ
วันนี้เราขอจำกัดสายเพียงหกร้อยสายเท่านั้น
ใช่เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้
หกร้อยสายนี่แป๊บเดียวนะครับอย่าชะล่าใจต้องรีบโทรเลยนะครับโทรเลยนะครับศูนย์
ต้องรีบใช่ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด
อืม
นะครับผม
อ
ค่ะ
มีชุดทดลองให้ด้วยนะคุณผัดไทย
ืม
ทดลองยังไง
ค่ะ
คุณ
คะเล่าสิคะ
ชุดทดลองหนึ่งกล่องนะครับเรา ตั้งราคาไว้สามร้อยบาทนะครับหนึ่งกล่องสามร้อยบาทนะครับถ้าสนใจโทรเบอร์เดิมเลยนะครับศูนย์
ค่ะ คืออยากลองก่อนเนาะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือว่า ไลน์ แอท แอล พี แปดแปด นะครับตอนนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสมมติคุณผัดไทยรับประทานมาทุกวันทุกเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้ว
ล
ลืม
ลืมื
มเข้าเลยครับสะดวกซื้อนะครับตอนนี้เรามีจำหน่ายแล้วเนี่ยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ ซี เจ Supermarket นะครับ
ค่ะ
ขนาดสี่แคปซูลราคาสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับผม
โอ้โห
เซเว่นยี่สิบสี่
ครับยี่สิบสี่ครับ
เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อได้เลย
ครับ
แล้วตอนนี้ดาราเห็นว่าทานกันทั้งวงการแล้วเหรอคะพี่ไทย
ครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายคุณหนุ่มสอนรามนะฮะ
โอ้โห
โอ้
พี่หนุ่มด้วยค่ะ
คุณแพนเค้กนะครับคุณไวยพจน์
ค่ะ
คุณแม่อีทดวงใจคุณหม่ำจิ้งหรีดขาวคุณไฮบอลเชิญยิ้มนุ้ยเชิญยิ้มวิลลี่
อืม
โอ้โหเยอะแยะ
เสนาหอยพี่เอิร์กนะครับแล้วก็พี่แนนนะครับ
อือหือ
ทานกันเยอะแยะมากมายนะครับ
โห
อืมเขาบอกว่าตอนนี้ตอนนี้เดินทางไปที่หกล้านกล่องแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เลยฮะเลยไปแล้วครับ
คะ เลยแล้วด้วยค่ะ
เลยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ปีหน้าน่าจะสิบล้านกล่องแล้วนะครับ
ของดี อื
ค่ะนะคะ
ม
ถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่าหกล้านกล่องนะครับถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคา
ราคา
โอ้โห
นี่โอ้
ยืนหนึ่งขนาดนี้แต่ว่า
ยหล่อ
ครับ
ทั้งสองคนยังไม่ไปไหนกับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เรานะคะ
ยืนหนึ่งอย่างนี้นะครับ
โอ้
เอาไหมคะ แต่ทั้งสองคนยังไม่ไปไหนนะคะ ช่วงต่อไปยังคงอยู่กับเราแต่ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับรีบโทรกันเข้ามานะครับ
เออ อายืนสิยืน